สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนานันท์เจริญศิริพันธ์ รหัสประจำตัวพระอริยะ 66-07-119 ค่ะ สำหรับการฝึกปฏิบัติ เพื่อให้ได้กำลังจิตกำลังใจก็ฝึกตามที่คุณครูธนพร คุณครูประจำห้องที่ฝึก คอยสอนแล้วก็คอย ตรวจการบ้านให้ทุกวัน ก็ ทำตามที่คุณครูบอกด้วยการจับภาพพระให้ได้นะคะ แล้วก็รักษาศีล5กรรมบท10มีการสวด ขอขมาพระรัตนตรัย มีการ ขออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ตามธรรมดาที่ คุณครูบอกก็จะทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ในบางวัน แต่ก็เราก็จะมีบางวันค่ะ ที่รู้สึกว่าเหนื่อยมาก พอเหนื่อยมากๆ ก็มีหลุดบ้าง บางวันก็ท้อ บางวันก็ล้า แต่ว่าก็จะได้กำลังใจจากคุณครูที่จะคอยมีให้ตลอดด้วยค่ะ แล้วก็ บอกกับตัวเองไม่ให้ท้อด้วยค่ะ เพราะว่า เลือกแล้วที่อยากจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาตินี้ค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะ ได้รับการประกาศ ว่า ได้รับสภาวะพระโสดาบัน ช่วงหนึ่งก็คือรู้สึกเหนื่อยจังเลย ที่กับการจับภาพพระแล้วก็มีสติรู้ตัวอยู่ทุกวัน ก็เลยมีอยู่วันนึงค่ะ ปล่อยสภาวะทุกอย่างทิ้งไม่จับภาพพระแล้ว แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามอารมณ์เจอสภาวะอะไรก็เต็มที่ไปกับมันเลยทำให้แบบแต่ก็เหมือนเราก็มีสติคอยกำกับเบาๆอยู่ค่ะแต่ปรากฏว่าหลังจากที่เราปล่อยให้เราอยากจะพูดอะไรก็พูดไหลไปตามกิเลสเรื่อยๆมันดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีหรือความรู้สึกหงุดหงิดความรำคาญใจมาตลอดทั้งวันถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ดึงดูดเรื่องพวกนี้ทั้งวันวันนั้นจึงเป็นที่ประจักษ์ในใจเลยค่ะว่า สิ่งเหล่านี้เวลาที่เราฝึกมีสติอยู่กับตัวจับภาพพระทั้งวันทำให้เรามีสติรู้ตัวที่จะพูดหรือจะทำอะไร ให้กระทบใจผู้อื่นกระทบตัวเองหรือใดๆก็ตามเหนื่อยน้อยกว่าเวลาที่เราไหลไปตามอารมณ์ทั้งวันอันนี้ทำให้รู้สึกได้เลยว่า มีสติมากขึ้นในการดำเนินชีวิตแล้วก็ เชื่อมั่น ในวิธีปฏิบัติที่มีมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็คุณครูก็จะบอกว่าให้เวลาจับภาพ พระแล้วเห็นองค์หลวงพ่อยิ้มไหมถ้าเห็นให้เข้าไปกราบท่านแล้วก็ขอบารมีท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำตลอดก็จะกราบท่านขอบารมีท่านตลอดค่ะแล้วก็ ทำให้รู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นด้วยเวลาที่จับภาพพระแล้วเห็นท่านยิ้มค่ะก็ หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าตัวเอง เบาสบายขึ้นแล้วก็ค่อนข้างนิ่งสงบค่ะจนกระทั่งวันสุดท้ายอะค่ะที่คุณครูบอกว่า ก่อนจะประกาศอะค่ะคุณครูบอกว่าทำให้สุดจิตสุดใจไปเลยนะวันนั้นก็เลยลองแบบ จับภาพพระในทุกๆวินาทีที่นึกได้เผลอไปแป๊บนึงก็ดึงกลับมาไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตามอะค่ะพยายามจะจับภาพให้ได้โดยที่ ตอนที่ พอจับเราทำอย่างอื่นเราต้องโฟกัสกับงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าภาพ จะหายไปก็ <laughs> เรียกชื่อ องค์หลวงพ่อค่ะ <laughs> ออกมาในใจดังๆรู้สึกงั้นแล้วก็ภาพก็จะปรากฏปึ้งชัดขึ้นมาก็รู้สึกว่าอุ๊ยเดี๋ยวจะเรียกบ่อยๆถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเราไปโฟกัสที่งานหรือโฟกัสอย่างอื่นแล้วภาพที่เราจับอยู่มันไม่แนบค่ะก็เลยรู้สึกว่าเวลาเรียกชื่อแล้วเราจะได้เห็นทั้งภาพแล้วเหมือนจะได้ยินเสียงองค์หลวงพ่อฤาษีด้วยค่ะก็ตรงนี้ก็เลยทำให้ ช่วยได้ เวลาที่ เราต้องทำภารกิจอย่างอื่นแล้วการจับภาพมันหลุดไปค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ